ที่นี่สถานีปากคลองนี่สถานีปากคลองผู้โดยสารที่มีความประสงค์ลงที่สถานีปากคลองก่อนท่านลงจากขบวนรถโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำลงให้ถูกต้องครบถ้วนได้ครับท่านจะเดินทางไปกับขบวนรถนี้โปรดนำสิ่งของสัมภาระของท่านขึ้นไปชนะที่นั่งภายในขบวนรถให้เรียบร้อยได้ครับ อย่าขึ้นลงหรือใช้บันไดเป็นที่โดยสารขณะรถเคลื่อนออกจากสถานีพลาดพลั้งอาจได้รับอันตรายจากขบวนรถได้ ขบวนรถนี้ออกจากสถานีปากคลองจุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีพัทลุง สถานีปากคลองในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะขอบคุณครับ
ลงแห่งเดียวกัน อะไรไป อะไรไป ไปไหน
ครับ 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 ครับ
ไปไหนอะคะนี่
ควนหนุน
ควนหนุน
บ้านอยู่